ครับชูทรัพย์เล็กครับ ชูทรัพย์เล็กต่ออิทธิพรครับ
อืมค่าย
ต่ออิทธิพรครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอสละชีพครับ
สอนสละชีพเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
ก็มีจอมทัพนะครับ
ก็คือเพื่อนเพื่อนพี่ในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณหกสิบสามครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าฝีมือครับ
มวยเข่าแล้ววันนี้เราเจอกับช้างเส้นแก้วเคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ครับ มันไม่
ยังไม่ได้ดูด้วย
ครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปตามสไตล์เนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ลุมพินีครับ
ที่ไหนนะ
ลุมพินีครับ
ลุมพินีวันนั้นเราเจอกับ
ไอ้นิวจอมหอครับ
เป็นไงบ้าง
ก็โดนหมัดพี่เขาน็อกครับ
แพ้เข้ามา
ครับ
แล้ววันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
มันต่อยร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบวันนี้ต่อยร้อยสามสิบสามคิดว่าน้ำหนักนี้ถ้าเข้าไปสอบนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
แต่คิดว่าวันนี้มีมาวิ่งแน่นอน
ครับ
ก็คือเหมือนถ้ามาวิ่งก็ยืดกล้ามเนื้อสบายๆเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็เต็มที่ครับร้อย
เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรงวันนี้เรียกว่าพร้อมเจอกันได้เลย
ครับ
เราต่อยมวยมารู้ๆวันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณหกสิบไฟต์เนี่ย
อืมเราคนจังหวัด
ครับ
คนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดสุรินทร์ครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ช่วยคนสุรินทร์ช่วยฝากเชียร์ด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย